แมลงวันกับเดียกกับอิหยังก็หลายขันแม่นบ่ฉีดไว้ยามมื้อแลงนี่ซุมแมงวันออกไปเด้ออกกาเด้บัดนี้
โอ
ยุงนี่เขากาเข้ามาเด้บัดคันเฮาบ่ฉีดป้องกันไว้
้ โอ
มันเป็นแบบนั้น
้ นี่
สบายสำบายตัวละฉีดง่ายๆไหม
อืม
โอ้มันบ่มีบ่มีว่าสิแนวรบกวนควายเด้เบิ่งเบียงมันอยู่ซื่อนอนบ่ติงเลยเด้นี่ควาย้
โอ ตะเกาเป็นยังไงตา
ว้ายแต่เก่านี่มันหนหวยเนาะมันแน่งจ่อมันจักจักว่าจ่อปากจ่อดังมันแล้วเนาะผู้ท่านได้เอามาใส่เอามาใส่ลองเบิ่ง
ครับ
โอ้มันดีสำบายดีคำมาบ่ได้ยากเด้เฮ็ดฉีดปั๊บไว้นี่ก็หนีไปนอนรอดคนบาดนี้ใส่ไปก็แมงวันก็หนีอยู่ตัวบ่ใครมีแมงวันปานใดเด้
จักมือผ่านไปตามันเห็น
สามสี่มื้อนี่ล่ะฉีดก็นี่แหล้วเคียงฉีดก็ได้เนาะ
เอาไปสีดใส่จังใด
ฉีดใส่น้ำดินน้ำหญ้าไหลน้ำขางน้ำแอวมันแล้วฉีดไปฉีดไปแต่ว่าฉีดสามมื้อสี่มื้อแต่ว่าเป็นหูปริบาลเป็นหูปจางแมงวันนี่ตะกี้น้ำขาน้ำดังนี่น้ำดังน้ำปาก
สีดใส่ตัวควายบ่ตา
ตัวข้วยตัวหยังก็ฉีดคือกันน่ะน้ำโตน้ำขาน้ำหยังมาหม่องใดมันตอมบ่ฉีดใส่ตาตามันล่ะแต่ว่าตาบ่ฉีดใส่
เออ ควายแพ้บ่ตา
บ่บ่บ่แพ้
ตาแพ้บ่
บ่คนก็บ่เป็นหยังแหมดอก
พฤติกรรมควายมีการเปลี่ยนแปลงบ่ตา
กล้วยก็ธรรมดาบ่บ่แสดงอาการนี่
ตาว่าเป็นอันตรายต่อตาบ่
บ่
ตาว่าเป็นอันตรายต่อควายบ่
บ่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 เป็น
สิ่งแวดล้อมอยู่ข้างๆเนี่ย
ก็บ่มีหยังบ่เป็นหยัง
บ่มีอีหยังความแตกต่างบ่มีแต่ที่แน่ๆก็คือพวกเป็นแมลงหน่อยแมลงไงมัน
เออบ่ บ่ แมลงแมลงนี่ล่ะมันเป็นยุงจังซี่ก็ยังคืนก็บ่ใครมีได้ยุงนี่ยามคืนก็บ่มียุงมันถือกินซ้อมันได้ถือกินว่าเนาะ
ถังหนึ่งตาผสมไว้สิบลิตรนี่รวมๆมาสิบลิตรนี่ได้จักมือตา
ห่วยได้หลายมืออยู่ดิ
ที่
ได้หลายมืออยู่ได้หลายมืออยู่
โอ
ห่วย้เสียจนว่าลืมพุ่นดิ
พ่อไปซ้ำนี่
หัว
เริ่มพ่อไปนี่
สิ ก็จะเป็นหูปละสิเป็นหูปแล้ว
เอ
อีกจักหน่อยก่อน
อ ตาไว้ยังน้อยก่อน
เอออีกจักหน่อยก่อน
ช่วงตาบ่ท่านได้ฉีดมันเป็นยังไงบ่งนี่
ว้ายบางวันกำเลยดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยมองแมน
บ่งเนี่ย ตาได้ฉีดใส่บ่
ฉีด
สู้มือเป็นยังไง
หูมือมันก็ฉีดใส่แล้วมันก็บ่มีแล้ว
ใช้ได้จริง
แมน
ตาการันตีบ่
ครับครับผม
ยกโป้ให้บ่
ครับยกปัวเลย
คันร้อยเปอร์เซ็นต์ให้จักเปอร์เซ็นต์
ห่วยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ดอก
เก้าสิบห้าอีกห้าเปอร์เซ็นต์ไปใส่
ครับอีกห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็มือบ่ได้ฉีดนะ <laughs>
ตั้งแต่ตาได้ผลิตภัณฑ์มาใส่แล้วการเกิดประโยชน์กับการใส่ตรงนี้ตาก็เลยบอกว่ามัน
ดีทั้งสะดวกบ่ได้ลำบากดำหาฟืนหาตอง <laughs> มาดังไฟกล้วยดอม <laughs> กล้วยก็สำบายเนี่ยมันสิแล้วเด้หลานหลาซ้ำนี่เฮาก็หักมัน
ครับ
เออบ่เลี้ยงปล่อยถิ่มเด้ <laughs> ซื้อมามาหักมันก็ก็
ครับ
ให้มันนอนดีมันได้กินดีเฮาก็ดีคือเก่าละ
ค่อยเป็นมีความสุขค่อยเป็นการยิ้มได้
ครับเออเออความสุขของเฮา
เอ อ
อยู่กับกล้วย
อันนี้คือการเกิดจากภาพรวมแต่ว่าที่แน่ๆก็คือตาที่ยังไม่รู้ว่าไม่เป็นอันตราย
บ่เป็นอันตราย
ตาบ่เป็นหยัง
เออมันก็ถือกินมันก็หอมเด้ล่ะมันบ่
เอ
อันตรายเด้
อ
หอม
สุดท้ายในท้ายสุดครับตายิ้มหวานๆนะครับฝากตอนพี่น้อง
ครับ ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
และก็ โบกมือให้บายลาพี่น้องนะครับตาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หัวเชื้อจุลินทรีย์ Micro-Blaze ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร กับปัญหาเรื่องกลิ่น แมลงวัน จุลินทรีย์ Micro-Blaze สร้างการย่อยสลาย ต่อยอดเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม ไม่เกิดมลพิษ ไม่เป็นอันตรายต่อคนต่อสัตว์ สร้างรอยยิ้ม ส่งมอบความประทับใจให้กับชาวเกษตรกร